เดี๋ยวเราเพิ่งผ่านงานบุญใหญ่มาหยกๆยังชื่นใจอยู่ไหมจ๊ะ ภาพเหล่านี้เหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนะจ๊ะ การที่จะได้เห็นพุทธบุตรมารวมกันเป็นปริมาณเยอะๆขนาดนั้น 20,000 กว่าวัดนะทั่วประเทศแต่รับฎีกา 20,000 วัด แต่นอกฎีกาเยอะแยะไปหมดเลยพุทธบุตรมาร่วมงานกันโอ้ มากมายอลังการ ดูแลเนี่ย ดวงตาดีๆอยู่ลายเลย เห็นสีเหลืองๆพอหลับตาก็เห็นอยู่กลางกายได้ น่าปลื้มใจเลยพุทธบุตร มารวมกันเป็นเนื้อนาบุญ ท่านมาเนี่ยเพื่อเป็นเนื้อนาบุญจริงๆเลยนะจ๊ะ ไม่ใช่ง่ายเลยไม่ใช่ง่ายเลย ในการที่จะมารวมกันอย่างนี้ แค่การมาเกิดขึ้นของ พุทธบุตรก็ยากแล้วเราได้ศึกษากันต่อเนื่อง ต้องมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องมีการประทานอุปสมบท ตั้งแต่อิหิภิกขุอุปสัมปทาเรื่อยมา ติสรณคมโนปสัมปทาถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วก็ยติจตุถกรรม อย่างที่บวชในปัจจุบัน แล้วก็ต้องรักษาสืบทอดมาโดย พระมหาเถรานุเถระ ก็ต้องรักษากันมาไม่ว่า อยู่แผ่นดินไหนมีเพศมีภัยอย่างไรก็ปกปักรักษาพุทธศาสนาสืบทอดกันมา กระทั่ง มาถึงผืนแผ่นดินไทยแล้วก็มาถึงเรา แล้วก็มีวัด กระจายกันไป อยู่ทั่วประเทศ เพื่อให้ เป็นที่ประดิษฐานพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระสงฆ์ หรือพุทธบุตรอยู่ตรงนั้นก็ นอกจากบำเพ็ญสมณธรรมแล้วก็ยัง ได้ถ่ายทอดธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่เป็นเนื้อนาบุญ ในแต่ละท้องถิ่น ทั่วประเทศ 30,000 กว่าวัด 460,000 รูป เพราะฉะนั้นไม่ใช่ง่ายนะจ๊ะ ในการที่จะมีพุทธบุตรสืบทอดมา 2,500 กว่าปีกระทั่งมาถึงบนผืนแผ่นดินไทยนี่ และการเป็นนิมนต์มานี่ก็ไม่ใช่ง่าย เพราะแต่ละรูปนั้น อายุพรรษาท่านก็มาก ล้วนแต่เป็นพระสังฆาธิการเนี่ยแปลว่า เป็นสมภารเจ้าวัดก็เยอะ แล้วก็ ดูแลบริหารสงฆ์ทั้งภายในวัดนอกวัด เป็นเจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัดภาค อย่างนี้ แม้กระทั่งเจ้าพระคุณสมเด็จ นี่มาถึงสองรูปทีเดียว นี่ไม่ใช่เรื่อง ที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆและเป็นจำนวนมากเลยพุทธบุตรที่อายุพรรษาท่านมากแล้วสังขารไม่ค่อยอำนวย อยู่ที่วัดสะดวกสบายกว่าการเดินทางมา แล้วก็ บางรูปอยู่ในถิ่นที่อันตรายก็เสี่ยงภัยมานะจ๊ะ เสี่ยงภัยมา คือเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยทั้งขามาและขากลับ บางรูปก็ เพิ่งเอาเข็ม ให้น้ำเกลือออก บอก โตเป็นโต นี่ มาโตเอาดาบหน้า นี่ ก็เข้ามาผู้เฒ่าขนาด สวดมนต์นี่ เสียงนั้นก็ไม่ค่อยจะมีนะ เพราะท่านไม่ค่อยสบายแต่ท่านก็ยินดี แปลว่าแม้สังขารไม่อำนวย และแต่ละ รูปก็อยู่ห่างไกลแต่เพื่อเป็นการรวมพุทธบุตร พุทธบุตร จะได้มาเจอกันมาทำความ รู้จักกัน มาปรึกษาหารือ เรื่องงานของพระพุทธศาสนากัน แล้วก็ มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วย โอ้ น่าชื่นใจ และต่างก็ได้ชื่นชม บุญบารมีซึ่งกันและกัน มาแต่ละรูปก็ได้สั่งสมบุญญาบารมีมามากมายทีเดียว เพราะการบวชเป็นพระแล้วนี่ภารกิจนี่เยอะ เยอะ มากๆไม่เชื่อมาลองดูก็ได้ นะจ๊ะ ใครไม่ได้มาลองดูก็ไม่เข้าใจหรอก นั้นยากมาก แล้วกว่าเราจะสร้างที่รองรับได้ ชั้นล่างเนี่ย ชั้นหนึ่งเนี่ยเห็นไหม เราก็ ลำบากยากเหมือนกัน เพราะนั้นนี่สิ่งที่ยากๆก็มารวมกัน เราก็ดีใจ ท่านก็ปลื้มใจ เราได้เตรียมต้อนรับท่านกันอย่างดี เตรียมไทยธรรมอะไรต่างๆเหล่านั้น เพื่อเป็นทางมาแห่งบุญของเรา นะจ๊ะ และเป็นการถวายเกียรติแก่ท่านด้วย เราก็ได้ทำแล้ว ชื่นใจไหมจ๊ะ จ้ะ ปีหน้า เราจะไปกราบอาราธนา ทุกวัดเลย ซึ่งปีนี้เรากราบอาราธนาตรงนั้น มาล่วงหน้า1 ปี เพื่อที่ว่าพอถึงวันคุ้มครองโลก ท่านจะได้ ทำตัวให้ว่างไม่รับกิจนิมนต์ที่ใด จะไม่ยอมเจ็บจะไม่ยอมป่วย จะไม่ยอมไข้จะต้องแข็งแรงอย่างเดียว จะสดชื่นเบิกบาน มาเป็นเนื้อนาบุญ ก็กราบอาราธนาแหละ ถ้าท่านนิ่งเฉยๆแปลว่าท่านหลับ เห็นไหมจ๊ะ โดยดุษฎี ทัศนียภาพ พอท่านนิ่งเฉยๆนี่ ข้ากับผมขอกราบอาราธนาพระเดชคุณทุกรูป สองเมืองของพระทุเทพกับพุทธบุตร มาในวันคุ้มครองโลกปีหน้า ท่านนิ่งแปลว่ารับ แปลว่ารับอย่างถูกหลักวิชา อย่างอริยประเพณี ประเพณีของพระอริยเจ้าเนี่ยรับท่านจะนิ่งๆก็ชื่นใจสิ เราก็แปลว่าเราต้องเตรียมการต้อนรับท่านให้ดีกว่าปีนี้ ปีนี้ก็มีข้อบกพร่องนะ แต่ท่าน ไม่ถือว่าเป็นข้อบกพร่องโอ้คุณไม่อยากก็ชื่นใจเรารู้อยู่ ว่า ผู้ที่เตรียมการต้อนรับเนื่องจากเป็นช่วงปิดเทอม แต่ละคนก็มีภารกิจกันนักเรียนก็ปิดภาคกระจัดกระจายกันไป ก็ไม่ได้มาต้อนรับท่านเต็มที่ก็เท่าทำได้อย่าง เต็มที่อย่างเงี้ย แต่ท่านกลับให้กำลังใจ ผ่านทุกคนที่ไปกราบ เรียนท่านนะ มาถึง ครูไม่ใหญ่ว่า โอ้ยต้อนรับสมบูรณ์ไม่มีข้อขาดตกบกพร่อง ครูผู้ใหญ่ก็ชื่นใจแต่ก็รู้อยู่ ว่ามันเป็นยังไง แปลว่าถ้าเลิฟกันสักอย่างเลยนะถ้าเลิฟกันแล้วเนี่ย อะไรอะไรมันก็ได้ ทั้งนั้น ปีหน้านี่ เราจะต้องต้อนรับท่านให้ ดีเยี่ยมเลย บุญถวายมหาสังฆทานเป็นสุดยอดแห่งบุญนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านกล่าวเอาไว้ นี่ถ้าเรียงมาตามลำดับตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานมนุษย์ทุศีลมนุษย์มีศีล ไล่เรื่อยกระทั่งผู้ได้ฌาน สมาบัติ กระทั่งเข้าถึงไตรสรณาคม เป็นพระอริยเจ้าระดับชั้นต่างๆโสดาสกิทาคานาคารหัต เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ มาถึงถวายสังฆทานมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข ถือเป็นสุดยอดยิ่งกว่าถวายท่านเพราะไม่เฉพาะเจาะจงหัวใจขยาย กว้างขวางเผยแผ่มองภาพรวมเป็น ใช่ไหมจ๊ะเพื่อแผ่ ไม่เฉพาะดาวดวงใดดวงหนึ่งแต่ว่าทำทั้งท้องฟ้า เห็นไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นบุญของเราก็ในระดับฟ้าครอบกันเลยล่ะ นี่ ปีหน้าต้องให้ดีเรามีเวลาเตรียมตัวอย่างปีนี้เราเตรียมตัวแค่ จริงๆแล้วก็สักเดือนนึงมั้ง เดือนนึง แล้วก็มาเตรียมกันต้อนรับกันอย่างฉุกละหุกเลย แต่ปีนี้นี่ เรารู้ตัวกันแล้วนะจ๊ะ เมื่อเรากราบอาราธนาท่านไปว่า นับจากวันคุ้มครองโลกที่ผ่านมาเนี่ย ที่จะครบอาทิตย์แล้วนะ พรุ่งนี้ก็1 อาทิตย์ ครูไม่อยาก63กว่า1 อาทิตย์ นี่ เราก็ต้องเตรียมตัวเลย เตรียมกันให้ดีว่าจะต้อนรับท่านอย่างไร เตรียมตัดชุดขาวๆเตรียมศึกษาวัฒนธรรมชาวพุทธ แล้วก็เตรียมกำหนดการของเราล่วงหน้าว่าช่วงนั้นไม่ไปไหน นะจ๊ะ ไม่ไปไหนนอกจากมาที่นี่แห่งเดียว มารวมกันเลย แล้วก็สมมติวัดละคันนะ คันหนึ่งทัก 40-50 มีทั้งมีพุทธบุตร มีทั้ง ครูบาอาจารย์ ผู้ปกครอง นักเรียนผู้มีบุญอะไรต่างๆเยอะแยะ มาคันหนึ่ง ไม่น้อยนะ นี่เราต้องเตรียมตัวล่วงหน้า1 ปีเนี่ยและถ้ามากันอย่างนั้นจริงๆจะต้อนรับกันอย่างไร ก็ต้องคิดกันแล้ว อะไรจะต้อนรับกันอย่างเดียวกันอย่างไร ปีนี้เรามีโอกาสคิดเรื่องเมนูนี่ ช่วงสั้น กระชับ แม้พุทธบุตรจะไม่ถือเป็นเรื่องใหญ่แต่เราในฐานะ ต้อง เนี่ยในฐานะที่ต้องคอยต้อนรับท่าน ต้องถือเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว เมนูต้องเตรียมเซตไปก่อนล่วงหน้าเลย นี่นะจ๊ะ นึกแล้วหิวเลย <laughs> นี่เงาะตัดผมอะไรเงี้ยแล้วก็จะพัฒนากันไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้ยดีจังเลย ถ้าเราทำได้ พระพุทธศาสนาก็จะขยายไปทั่วโลก เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ ทั่วโลกเลย เพราะจะเกิดแรงบันดาลใจขึ้น ในหมู่พุทธบุตร และชาวโลกทั้งหลาย พุทธบริษัทสี่ ชาวโลกทั้งหลาย ตอนนี้ก็เกิดการตื่นตัวกันแล้ว ในพุทธบุตรที่มาในวันนั้น และที่ดูผ่านทาง DMC นะ ดูผ่าน เอ๊ะแค่ประเทศเราก็น่าทำได้เอาได้สิ ถ้าได้ทำ ก็แค่นั้นเอง เนี่ยทำไปเห็นไหมจ๊ะ แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น ไปทั่วโลกเลย นี่ไงเริ่มต้นตรงนี้ เพราะฉะนั้น แต่ศูนย์กลางของ อะไร ศูนย์กลางของพุทธศาสนาต้องอยู่ที่พุทธมณฑล อันนั้นถูกต้อง แต่พอหลังจากนั้นเราก็นิมนต์ท่านมา พอเสร็จภารกิจทางนั้นเอามาทางนี้ มาโอ้สนุกสนานบุญบันเทิงเนาะ นี่ถ้าเราสร้างมหารัตนวิหารคตได้สำเร็จนะมีหลังคงหลังคาเนี่ย มาได้ทุกฤดูกาลเลย มาได้ ไม่กลัวฟ้าไม่กลัวฝน ไม่กลัวร้อน แดดลมร้อนอะไรไม่กลัวเพราะเรามี หลังคาแล้วนะจ๊ะ